สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกหมูจะมาทำนายดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เรามาดูกันว่าคนวันอาทิตย์นะคะ วันนี้จะเจออะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นนะคะ ใบที่1นะคะ Temperance ใบที่2 Magician นะคะ ใบที่3นะคะ Judgment นะคะ คนวันอาทิตย์วันนี้นะคะจะเจออะไรงานประจำช่วงนี้เคลียร์ได้อยู่แล้วนะคะ งานประจำของวันนี้นะคะ ด้วยหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็วันนี้น่าจะเป็นวันหยุดด้วยนะคะ เคลียร์ตั้งแต่ต้นอาทิตย์มาแล้ว คนวันอาทิตย์วันนี้งานไม่เยอะถึงงานเยอะก็เอาอยู่ คนที่ทำงานประจำเคลียร์ได้ ปิดจ็อบงานได้ คนที่ไม่ทำงานประจำวันนี้ก็เอาอยู่นะคะ ทางด้านเรื่องงานนะคะ แล้วก็ทางด้านค้าขายออนไลน์วันนี้นะคะค้าขายดีมีกำไรนะคะ จะมีสายเข้า จะมีสายที่เรียกเข้า จะมีสายที่โทรมาแล้วรับออเดอร์นะคะ วันนี้รับออเดอร์รัวๆเลยนะคะ Temperance นะคะ The Hermit The Magician นะคะ ด้วยสติปัญญาของคุณที่คุณมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ มันก็จะนำพาธุรกิจของคุณไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานพาร์ทไทม์งานค้าขายออนไลน์ทุกอย่างดีนะคะ คนที่ทางด้านเรื่องเงินลงทุนได้ไหมลงทุนได้ค่ะ ลงทุนได้ ลงทุนได้ทำธุรกิจได้ ธุรกิจใหม่ ธุรกิจเก่านะคะกำลังเริ่มนะคะ ส่วนทางด้านความรักวันนี้นะคะ ส่งเสริมด้วยการทำบุญ แล้วก็พากันเข้าวัด ถ้าไปวัดไม่ได้ก็ให้สวดมนต์ไหว้พระภาวนาอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ เลขที่เหนี่ยวนำวันนี้นะคะ ก็จะมีเลขที่เห็นก็จะมีเลข1นะคะ แล้วก็เลข4นะคะ แล้วก็เลข9นะคะ สีที่ควรที่จะใส่วันนี้ก็คือสีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีเขียวนะคะผ่านไปนะคะ โรคประจำตัวของคนวันนี้ให้ระวังโรคภูมิแพ้นะคะ ต่อไปเป็นคนวันอังคารนะคะ เป็นคนวันจันทร์ค่ะนะคะ จะติดเป็นอังคารอยู่เรื่อยเลย เป็นคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ใบที่1นะคะ เรื่องงานวันนี้มีความกังวลใจจากการต่อยอดเมื่อวานนี้นะคะ ว่างานที่มีอยู่เนี่ยจะทำได้ไหมจะเคลียร์ได้ไหมนะคะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะคนทำงานประจำเนาะอาจจะหยุดงานนะคะ แล้วคนที่ ไม่ได้ทำงานประจำวันนี้เคลียร์งานได้ไหมงานเยอะค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องถูกเรียกตัวไปทำงาน ต้องถูกเรียกตัวให้ไปทำงาน งานที่ทำอยู่ภายในรอบระยะเวลานะคะ มันมีมากกว่า2ตัว มันมีมากกว่า2งานที่ต้องทำคุณต้องเคลียร์ด้วยคุณเป็นคนค่อนข้างที่ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วต้องเคลียร์งานนะคะ แล้วก็ค้าขายออนไลน์วันนี้ได้ไหมได้ค่ะ แต่ให้ขายของเก่าของเดิมของที่มีอยู่แล้วที่เคลียร์สต็อกค้างสต็อกไม่ได้ นั่นแหละนี่แหละค่ะจะเป็น สินค้า Product ที่สามารถทำเงินให้ได้กับคุณภายในวันนี้นะคะ เป็นสินค้าเก่า สินค้าตกค้าง สินค้าที่แบบมี100ชิ้น เหลือ 50 เหลือ 20 อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสามารถ ขายได้ภายในวันนี้นะคะ ส่วนด้านเรื่องเงินไปได้ไหม ด้านเรื่องเงินนะคะ วันนี้มีเงินเข้านะคะ มีเงินเข้าแต่ก็ต้องใช้จ่ายมากกว่า 1-2 ทาง อาจจะใช้จ่ายคนในครอบครัว ลูกน้อง หรือใช้จ่ายกับธุรกิจนะคะ งดลงทุน งดซื้อ งดเสี่ยงนะคะ ภายในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ คนรักของคุณหรือคนในครอบครัวของคุณนะคะ จะกลับเข้ามารวมคุยกันพูดกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องธรรมะ อาจจะเป็นเรื่องของคนรอบข้าง เป็นห่วงของคนรอบข้างนะคะ ก็จากที่ไม่ได้คุยกันอาจจะมีการประชุมสายกันคุยกัน หรือว่าติดต่อสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ สีที่ควรใส่วันนี้ก็คือสีฟ้า สีแดงนะคะ ใส่ได้นะคะ งดซื้อเสี่ยงโชคภายในวันนี้นะคะ ให้สวดมนต์ ดูแลห้องพักดีๆ ทำความสะอาดนะคะ จะได้รับโชคนะคะในวันถัดไปนะคะ ให้ระวังเรื่องโรคอะไร มดลูกของผู้หญิงนะคะ คนที่มีประจำเดือนจะปวดนะคะ ให้ระวังโรคหัวเข่านะคะ ข้อมือนะคะ น้ำหนักตัวของท่านผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็ปีกมดลูกซ้ายขวาด้วยนะคะให้ดูแลสุขภาพดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ คนวันจันทร์ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ ค่ะต่อไปค่ะ เป็นคนวันอังคารค่ะ คนวันอังคารสีชมพูนะคะ คนอังคารเขาว่าคนวันอังคารเนี่ยชอบสีชมพูกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ โอเคค่ะ คนวันอังคารนะคะ ได้ไพ่พ่อค่ะ The Emperor นะคะ The Sun ค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะวันนี้นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์คนที่เป็นผู้หญิงก็ระวังเรื่องอารมณ์จะไปลงกับลูกจะไปลงกับสามีได้นะคะว่าคุณทำงานมาทั้งหมด6วันเลย นะคะ7วันเลยคุณพักวันเดียวอย่างเงี้ยบางทีงานที่คุณเคลียร์ได้แล้ววันนี้งานประจำของคุณคุณเคลียร์ได้แล้วคุณก็ยังคุณเคลียร์ได้แล้วคุณเคลียร์ทุกอย่างได้แล้วแต่ว่าคุณอาจจะมีอารมณ์ค้างนิดนึงอารมณ์ค้างนิดนึงคืออารมณ์ที่มันแบบเหนื่อยๆหน่อยๆอยากพักอยากพักผ่อนอะไรวันนี้นะคะงานประจำไปได้นะคะงานประจำไปได้นะคะงานประจำเนี่ยก็คุณเคลียร์ลงตัวแล้วคุณปิด job ได้แล้วพอถึงวันจันทร์พรุ่งนี้คุณสามารถ present งานได้เลยนะคะส่วนคนที่ไม่ได้เป็นงานประจำงานพาร์ทไทม์งานอะไรที่ไปรับ job แทนเนี่ยวันนี้ดีนะคะเจ้านายเห็นคุณค่าของคุณนะคะอาจจะมีการนำเสนอโปรเจกต์หลายๆอย่างที่คุณทำอยู่นะคะคุณเป็นดาวเด่นอยู่นะ The Sun คุณเป็นถ้าเป็นเด็กก็เป็นเด็กที่เข้าตากรรมการนะอาจจะมีการพิจารณาด้วยนะคะงานประจำอาจจะมีการเลื่อนขั้นพิจารณาด้วยนะคะในรอบไตรมาสตุลากันยานี้นะคะ เรื่องเงินวันนี้ธุรกิจได้ไหมได้ ซื้อขายได้ไหมได้นะคะ ออนไลน์ดีไหมดี The Sun ออนไลน์ดี ค้าขายวันนี้ค่อนข้างดีนะคะ ค้าขายดีมีกำไรวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะลงทุนเยอะมากน้อยเพียงใดก็ทำได้นะคะ เปิด job งานธุรกิจคุยธุรกิจประสานงานอะไรวันนี้ได้หมดนะคะ ส่วนทางด้านเรื่องความรักให้ระวังบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองนะคะ เพราะ The Hierophant นะคะก็คืออารมณ์ของผู้หญิงท่านนี้นะคะ บางทีค้างอารมณ์ค้างจากงาน หรืออารมณ์ค้างจากการดูอะไรสักอย่างหรือว่าเป็นงานที่คุณแบบเป็นอะไรที่คุณแบบไม่ค่อยพอใจแล้วก็จะมาลงกับคนในบ้านนะคะโอเคค่ะ ให้ผ่านไปนะคะ อายุนะคะ ของคนในบ้านให้โชคนะคะ อายุพ่ออายุลูกให้โชคนะคะ หรือเลขรถใหม่ให้โชคนะคะ แล้วสีที่ควรที่จะใส่คือให้เป็นสีส้มค่ะนะคะ สีส้มก็ได้สีฟ้าก็ได้สีแดงก็ได้นะคะ โอเคค่ะนะคะ คนวันอังคารผ่านไปนะคะ คนวันอังคารผ่านไปต่อไปเป็นคนวันพุธจ้านะคะ คนวันพุธนะคะจะให้เป็นพุธกลางวันและก็พุธกลางคืนนะคะสองพุธนี้นะคะอ้าว มาสิจ้ามาสิจ้า คนวันพุธคือไพ่แม่ขึ้นเลย นี่ไง พระแม่ธรณีขึ้นนะคะ คนวันพุธไหว้พระแม่ธรณีวันนี้จะค่อนข้างดีนะจ๊ะ นึกถึงพระแม่ธรณีจะค้าขายดี มีกำไรหรือลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับบ้านอสังหาริมทรัพย์บ้านอะไรเนี่ยวันนี้ได้นะคะ คนวันพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนวันนี้นะคะ คุณทำงานมาเยอะแล้ว คุณดูแลคนในครอบครัวมาเยอะแล้ว วันนี้คุณอยากพักผ่อนนะคะ งานประจำผ่านและผ่านฉลุยทำได้วันนี้อยากพักผ่อนค่ะนะคะ อยากพักผ่อนอยาก relax อยากไปไหน อยากไปภูเขา อยากไปเทือกเขาอยากไปดูอะไรแบบนี้เหมือนพักผ่อนได้พักผ่อนเคลียร์ได้ ลงตัวพรุ่งนี้ปิด job พรุ่งนี้ทำงานได้เลยพรุ่งนี้present เจ้านายได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ โอเคค่ะ ให้ดูอย่างนี้นะคะ ส่วนคนที่ค้าขายออนไลน์ใช่ไหมคะ หรือไม่ได้ทำงานประจำวันนี้จะค่อนข้างเหนื่อยขี้เกียจนิดนึงจะอยากอิสระจะอยากพักแล้ว เหมือนแบบโอ๊ยฉันขายยอดมาทั้งอาทิตย์แล้ววันนี้ขอพักสักวันหนึ่งแต่ยังไงก็พักไม่ได้เนาะเพราะว่าคนค้าขายออนไลน์เนี่ยต้องขายทุกวัน รับผิดชอบลูกน้อง รับผิดชอบยอดขายของตัวเองก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์หรือว่าอาจจะได้แค่แพ็คของอะไรแบบนี้นะคะ คนที่เป็นแม่วันนี้เป็นห่วงลูกชายนะ เป็นห่วงลูกชายลูกสาวนะคะ ไม่อยากให้ลูกชายลูกสาวออกไปไหนนะคะ ถึงแม้ลูกชายลูกสาวจะออกไปไหนก็เรามีความรู้สึกว่าเรารู้สึกกังวลใจจังเลย ไม่อยากกลัวจะไปติดโควิดบ้างเอ่ยกลัวจะไปเจอสิ่งที่มันไม่ดีบ้างเอ่ยอะไรแบบนี้นะคะอ่ะนะคะ ความรักในนี้นะคะ รักกันดีวันนี้นะคะ รักกันดี แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ เป็นห่วงเป็นใยกันดูแลกันนะคะWheel of Fortune ก็เป็นไพ่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นแม่ที่ห่วงลูกดูแลลูกนะคะ แม่จ๋า <coughs> คนที่เป็นแม่ภายในวันนี้นะคะ หรือคนเป็นพ่อวันนี้นะคะ เข้าไปในห้องพระแล้วก็จุดธูปไหว้พระนิดหนึ่งนะคะ ถ้าขอพรอะไรนะคะ เลขที่บ้านจะให้โชคค่ะนะคะ เลขที่บ้านให้โชค อายุของแม่ให้โชคนะคะ สีควรที่จะใส่สีฟ้าค่ะ สีขาวค่ะนะคะ วันนี้ให้สีฟ้ากับสีขาวแล้วก็สีเหลืองได้ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นคนวัน พฤหัสบดีนะคะพฤหัสบดีนะคะ สีส้มนะคะ คนที่ พฤหัสบดีวันนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะพ่อหนุ่มรูปงามนะคะแม่หญิงรูปงามภายในวันนี้นะคะจะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์คนที่ทำงานเกี่ยวกับเอาเป็นงานอีเวนต์ก่อนนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์คนที่ทำงานเกี่ยวกับพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยอาจจะมีงาน job พิเศษที่ไม่เกี่ยวแบบมันสามารถไปได้ที่ไม่ได้เจอโควิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไปทำงานได้รับพาร์ทไทม์ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้ทำงานหรือเปล่า คนที่ทำงานประจำวันนี้งานที่มันมีอยู่แล้วคุณจะสะสางได้นะคะ คนที่จะสะสางได้พรุ่งนี้คุณก็จะปิด job ได้นะคะ แต่ขอให้ใจเย็นนิดนึงภายใน วันนี้ใจเย็นคิดเรื่องดีๆแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ การลงทุนธุรกิจอะไรวันนี้นะคะ งดลงทุน งดให้ยืมเงินงดให้ยืมตังค์งด คือมีคนมาติดต่อเกี่ยวกับลงทุนเซ็นสัญญาอะไรเงี้ยวันนี้งดนะคะ เงินไม่ออกกระเป๋าก็ดีนะคะ วันนี้นะอ่ะโอเคค่ะ ส่วนด้านเรื่องของความรักวันนี้นะคะ ความรักวันนี้อย่าคิดแบบเหมือนมีความน้อยใจแฟน แฟนไม่ทักทายเลย แฟนไม่โทรมาเลย แฟนไม่ไลน์เลย แฟนเป็นอะไรเนาะ แฟนอยู่กับใครหรือเปล่าเนาะอ่ะอย่าเพิ่งน้อยใจแฟนนะคะ ถ้าแฟนไม่ทักแฟนไม่ทักทายก็ทักทายแฟนไปแค่นั้นเองก็จบนะคะ แล้วก็พญานาคคนที่นับถือพญานาคนะคะ <coughs> จะให้โชคค่ะ เลข7นำค่ะ สีที่ควรใส่วันนี้ก็คือสีฟ้ากับสีเทาและก็สีดำใส่ได้ค่ะนะคะ โอเคค่ะนะคะ ต่อไปเป็นคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นำโชคไหมคนวันศุกร์สีฟ้านะคะ คนวันศุกร์สีฟ้ามาดูกันว่า <coughs> คนที่เกิดภายในวันศุกร์วันนี้จะเจออะไรบ้างอ่ะ The Star นะคะ The Star โอ้โห นะคะ งานประจำวันนี้ค่อนข้างคุณเอาอยู่คุณทำได้เลยแหละนะคะ คุณทำได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ส่วนวันนี้คุณอาจจะได้มีการเรียกตัวให้ไปดูงานนิดนึงนะคะ แต่ว่าไปดูงานเพื่อจะ present ปิด job งาน ที่จะเสนองานที่จะประมูลงานนะคะส่วนคนที่ทำงานประจำวันนี้นะคะ คุณอาจจะมีการที่ต้องดูแลงานประสานงานติดต่องาน ไม่ว่าจะเป็นการโทรคุยการ call คุยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น work from home อยู่ที่บ้านแต่ว่างานตัวนั้นอาจจะมีสะดุดคุณต้องเป็นคนแก้ปัญหานะคะ ส่วนคนที่ทำงานออนไลน์ตอนนี้ค่อนข้างต้องใช้พละกำลัง The Star ของคุณเนี่ยใช้พละกำลังนะคะ The Sting นะคะ ก็คุณต้องใช้พละกำลังความสามารถของคุณหนักหน่วงเลยภายในวันนี้นะคะ ยอดของคุณจะกระเตื้องดีนะคะ เอาสินค้าใหม่ Product ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนสินค้าบางทีเราขายกระเป๋าแล้วอาจจะเป็นเสื้อผ้าก็ได้เครื่องสำอางก็ได้วันนี้นะคะจะยอดจะกระเตื้องขึ้นมานะคะ หลังจากที่ยอดมันซบเซามาประมาณ 2-3 วัน ก็ยอดของคุณก็จะกระเตื้องขึ้นนะคะ อ่ะคนที่เรื่องเงินวันนี้นะคะ เงินวันนี้ เครียดวิตกกังวล อยากหาเงินมาดูแลคนในครอบครัวนะคะ ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเหมือนกันตอนนี้นะคะ ก็ด้วยบารมีด้วยอำนาจด้วยทุกๆอย่างในตัวคุณที่มีความสามารถนะคะ คุณจะดูแลคุณจะมีเงินเข้ามานะคะ คือคุณจะมีเงินเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ วันนี้นะ แล้วก็คุณจะนำเงินก้อนนี้ไปดูแลคนในครอบครัวได้นะคะ ส่วนด้านเรื่องความรักเงียบๆนิดนึงอยากปลีกวิเวกอะอยากเหมือนเป็น The Hermit อะเหมือนแบบผู้หญิงผู้ชายอยากหันหลังให้กันก็เหมือนแบบว่า ถ้าวันนี้ใครทะเลาะกันหรือพูดไม่ดีต่อกันนะคะ ให้หันหลังให้ไปอยู่คนละห้องเลยนะคะ แล้วก็สงบสติอารมณ์สัก1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงแล้วก็กลับค่อยมาคุยกันนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ดูแลห้องพักดีๆจะให้โชคค่ะนะคะ สีที่ควรใส่สีฟ้าค่ะ สีเขียวค่ะ เลขวันนี้ซื้อเสียงได้ค่ะ 1771 ค่ะนะคะ โอเคค่ะนะคะ มาเป็นวันสุดท้ายนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันนี้นะ วันเสาร์วันนี้นะคะมาดูกันว่าวันเสาร์วันนี้จะเจอปัญหาอะไรบ้าง วันเสาร์วันนี้ มีงาน 2 อันแน่นอนนะคะ ให้คิดและตัดสินใจนะคะ จะติดขึ้นนะคะ ให้คุณคิดและตัดสินใจว่าคุณจะ เซ็นสัญญาทำธุรกิจดีไหมหรือคุณจะร่วมหุ้นดีไหมนะคะ เจ้านายเห็นคุณค่าของเรานะคะ เจ้านายอาจจะเหมือนแบบโทรมาติดต่อสื่อสารว่าเฮ้ยตัวนี้ควรที่จะดูไหมเพราะว่าคุณเป็นคนค่อนข้างเก่งอะนะคะ มีงานมากกว่า 2 ตัวแน่นอนคุณเคลียร์ได้ไปแล้วนะคะ หมดแล้วจบแล้วแต่ว่าอาจจะมีสายว่าให้มาปรึกษาว่าวันนี้ทำงานตัวนี้ดีไหมรับจ็อบตัวนี้ดีไหมนะคะ ส่วนงานประจำคุณเคลียร์ได้ งานพาร์ทไทม์งานออนไลน์วันนี้นะคะ มีเข้ามา 2 ตัวค่ะ มีออเดอร์มากกว่า 1-2 นะคะ มียอดเข้ามามากกว่ายอดเมื่อวานค่ะนะคะ ให้ระวังการเซ็นสัญญาเรื่องเอกสารเงินกู้อะไรต่างๆนะคะ เรื่องคดีความวันนี้นะคะ ยังไม่สำเร็จลุล่วงเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครมีคดีความมีเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรนะคะ ขอให้ไปเคลียร์วันพรุ่งนี้นะคะ จะดีที่สุดนะคะ ส่วนทางด้านเรื่อง เงินวันนี้งดใช้จ่ายนะคะ ชะลอการใช้จ่าย ชะลอการควบคุมแบบที่เราจะลงทุนหรือเราจะแบบฟักเงินของเราหรือกด ATM หรืออะไรก็ตามแหละวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งกดเงินไปให้ใครนะ เดี๋ยวจะมีการผิดพลาดได้นะคะโอเค ส่วนด้านเรื่องความรักนะคะ ความรักแน่นอนจากที่คุณมีการผิดใจกันพูดจาไม่ดีต่อกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะแบบเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะที่มันบานปลายกันอะไรแบบนี้วันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้พูดกันหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณนึกถึงวันที่คุณรักกัน วันที่คุณเจอกันครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะดีที่สุดนะคะ ไม่ได้เกลียดกันก็ อีหนอหอมหมกกันไปนะคะ ไม่ต้องแบบว่าไปเครียดมากหรือว่าอะไรนะคะ ในยุคโควิดแบบนี้แล้วนะคะ คนรักของคนวันเสาร์วันนี้จะขี้น้อยใจทั้งอาทิตย์เลยขี้น้อยใจคุณนะคะ คุณวันเสาร์นะอ่ะโอเคไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นสามีเป็นแฟนเป็นภรรยาน้อยใจคุณเพราะคุณทำงานค่อนข้างเยอะนะคุณวันเสาร์แก้ปัญหาในองค์กร แล้วก็แก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ ธุรกิจไปได้นะคะ งดเซ็นสัญญานะคะ ระวังเรื่อง เอกสารระวังเรื่องคดีความนะคะอ่ะโอเคค่ะ คนวันเสาร์ควรที่จะใส่สีอะไรสีน้ำทะเลค่ะ นะคะ สีน้ำทะเลสีแดงค่ะนะคะ คนวันเสาร์ที่นับถือเจ้าแม่กวนอิม เจ้าพ่อกวนอูนะคะ ให้ถ้าเป็นสายนี้นะคะ ให้นึกถึงสวดบทนี้บูชาแล้วก็จะค่อนข้างดีมากๆนะคะเอาโอเคค่ะ ลูกหมูก็ทำนายดวงจบไปแล้วนะคะ ของคนทั้ง 7 วันในวันที่ 18 กรกฎาคมนะคะ 64 นะคะ ดูดวงตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ ถึงวันเสาร์นะคะ การดูดวงเป็นแค่คำทำนายนะคะ การดูดวงเป็นแค่คำทำนายนะคะ การดูดวงเป็นแค่คำทำนาย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ ทุกคนนะคะที่ฟังต้องคิดดีพูดดีทำดีค่ะ แล้วก็จะเจอสิ่งดีๆในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ